สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไฟล์ Media นะครับ หรือ mediafire นะครับ เพื่อสิฝากไฟล์ไว้ใน mediafire นะครับ แล้วก็เอาไปให้หมู่ดาวน์โหลดนะครับ ตอนแรกเราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mediafire ดอท คอม ก่อนนะครับ พิมพ์ไปเลยจึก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 ตามที่เห็นในจอนะครับ เสร็จปุ๊บ มันก็สิเข้าไปในหน้าของ mediafire ดอท คอม นะครับ ที่นี่มันจะมีมุมขวามือมีคำว่า sign up กับ log in อยู่นะครับ ถ้าเรายังบ่ทันสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเราต้องเข้าไปสมัครโดยการไป sign up ก่อนนะครับ พอ sign up ปุ๊บ มันก็สิมี plan ให้เลือกนะครับ ให้เราเลือก plan plan อื่นนี่สิเสียเงินนะครับ สิเห็นเลขศูนย์ใหญ่ๆบ่ครับ เลขศูนย์ใหญ่ๆนั่นแหละครับ นั่นแหละที่เราสิสมัครนั่นคือ try it นะครับ หรือว่าทดลองใช้งานฟรีนะครับ มันสิมีพื้นที่ให้เราห้าสิบจิกะไบต์นะครับสำหรับเก็บไฟล์ แล้วก็สามารถที่จะโหลดได้ครั้งละสองร้อยเมกะไบต์นะครับ คลิกไป จะมี pop up อ่าคำสัญญานะครับเราบ่ต้องไปสนใจนะครับ คลิกเลือก scroll bar ด้านขวามือลงมา แล้วก็คลิกคำว่า accept หรือยอมรับนั่นเองนะครับ ที่นี่ก็สิเข้าสู่หน้าจอ กรอกข้อมูลพื้นฐานนะครับบ่มีอิหยังหลาย ก็สิเป็นประมาณพวกอ่าชื่อ อีเมล password เนี่ยแหละครับอ่าใส่ลงไปเลยครับชื่อ บัดนี้ก็ นามสกุลนะครับ ใส่อีเมลลงไปนะครับ ผู้ใดใส่อีเมลอิหยังก็ใส่อีเมลนั้นลงไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะให้ confirm อีเมลนะครับใส่อีเมลเดิมเนี่ยละเพื่อความถูกต้องเพื่อความแน่ใจนะครับ ที่นี่ก็ตั้งชื่อ ว่าสิชื่ออิหยังคิดได้ชื่ออิหยังก็ใส่ไปโลดครับ ใส่ password นะครับ ที่สำคัญ password เนี่ยนะครับ มันสิมี ให้กรอกสองช่องนะครับนั่นคือ password กับ confirm password นะครับเราต้องใส่ให้มันคือกันถ้าเราใส่บ่คือกันเห็นบ่ครับในจอมันสิบอกว่าตอนเนี้ยมันบ่ match กันนะ หรือว่ามันบ่มันบ่คือกันประมาณเนี้ยล่ะครับ มันก็สิบ่ผ่าน ที่สำคัญที่สุดกว่านั้นนะครับ ก็คือต้องจำให้ได้เด้อครับ password เนี่ย ถ้าจำบ่ได้เนี่ย เข้าไปฝากไฟล์บ่ได้เลยเดะครับ เอาลองใส่ใหม่เบิ่งนะมันสิคือกันบ่เอาพิมพ์ไปเบิ่งจึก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 โอ้คือกันอยู่เว้ยคันเห็นลูกศรเขียวๆคือกันอยู่ เสร็จแล้วมันสิมีคำว่า create account and continue นะครับเราก็คลิกเลือกแค่นี้เองครับอ่าทาง mediafire มันก็สิส่งจดหมายไปหาเราในเมลนะครับ ให้เราไปเมลเมื่อกี้ เพื่อที่จะตอบรับหรือว่าอ่าแสดง อ่าว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับ เพื่อตอบรับจดหมายของเขานะครับ มันสิเฮ็ดให้การสมัครเสร็จสมบูรณ์ด้วยดีบริบูรณ์อิหยังประมาณเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปในเมลของเรานะครับ ลงชื่อเข้าใช้ผู้ใดใช้เมลอิหยังก็ไปอันนั้นเด้อ ผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก็แล้วกันเพื่อว่าทุกคนน่าจะเป็น แล้วก็เมื่อเราไปตอบรับแล้วเราก็กลับมาที่อั่นเนี่ยนะครับหน้าเว็บ mediafire ดอท คอม บัดทีนี้เราก็ไปล็อกอินนะครับ เพราะว่าเราสมัครไว้แล้ว ใส่อีเมลของเราเข้าไป ใส่ password ลงไป จำได้บ่ว่า password นะสมัครไปว่างหั้นน่ะจำบ่ได้เข้าบ่ได้เดะพอใส่เสร็จปุ๊บเราก็คลิก log into mediafire นะครับ นั่นคันเข้าได้มันสิเป็นหน้าจั่งซี้เด้อเข้ามาสู่หน้าจอของการฝากไฟล์ มันขึ้น pop up อิหยังมาก็อย่าฟ้าวไปสนใจปิดมันก่อนนะครับ สมัครใหม่ๆสิบ่มีดอก <laughs> เข้าไปนะครับ ไอ้นี่คือไฟล์ที่ผมอ่าอัปโหลดไว้ให้หมู่นะครับบ่ทันลบออก ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ ไปศึกษาเอาเองก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้สิบอกคร่าวๆเฉพาะวิธีการอัปโหลดก่อนนะครับ มันสิได้สั้นๆ สิเห็นทางมุมมันซ้ายมือคำว่าอัปโหลดบ่ครับ นั่นล่ะครับ ไปคลิกเลย พอคลิกเสร็จปุ๊บ มันก็สิมี pop up นะครับ ให้เราเข้าไปเลือกไฟล์อยู่ในคอมนะครับ ว่าเราสิเอาไฟล์ใดอ่าเพื่อที่จะอัปโหลดขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับเราสิไปคลิกที่เครื่องหมายบวกน้อยๆก็ได้ หรือคลิกเครื่องหมายบวกใหญ่ๆตรงกลางก็ได้นะครับ มันก็สิลิงก์เข้าไปในไฟล์ในคอมของเราอ้าวอยากได้ไฟล์ใดก็ไปเลือกเอาสิอัปโหลดไฟล์ใดตอนนี้ผมอ่าสร้างไว้อ่าไฟล์หนึ่งชื่อว่าทดลองอัปโหลดนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟล์ที่จะอัปโหลดขึ้นเว็บนี่ควรที่จะบีบอัดไฟล์ก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกในการอัปโหลด เสร็จแล้วก็ Open Open มาปุ๊บ ตอนนี้มันบ่ทันอัปโหลดนะครับ แต่มันรายงานซื่อว่ามีไฟล์นี่อยู่แล้ว มันสิเริ่มอัปโหลด ถ้าเรากด begin upload นะครับ เสร็จปุ๊บ เบิ่งหน้าจอมันสิ นี่ หน้าจอนี้คืออัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอัปโหลดเรียบร้อยแล้วเราสามารถเพิ่มไฟล์ที่จะอัปโหลดได้โดยการไปคลิกตรงเครื่องหมายบวกน้อยๆทางมุมมันอ่าซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าเราบ่ต้องการอัปโหลดแล้วนะครับเราต้องการกลับไปหน้าจอหน้าจอพื้นที่ที่เราทำการอัปโหลดเราคลิก return to my file นะครับ มาแล้วทดลองอัปโหลดไฟล์เมื่อกี้นะครับ นี่คือไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ที่นี่วิธีสิเอาอ่าไฟล์เนี่ยไปให้หมู่โหลดเนี่ยเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันมีอยู่สองวิธีนะครับ ผมแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ นั่นคือไปเบิ่งทางหน้าขวามือมันสิมีรูปคนสองคนนะครับ เป็นเงาอยู่มีคำว่าแชร์ขึ้นมานะครับเราคลิกตรงนี้เที่ยหนึ่ง มันก็สิมีลิงก์นะครับ หรือว่า address อ่าของไฟล์อ่าของไฟล์ที่เราสิอัปโหลดให้หมู่เมื่อกี้ขึ้นมาเราก็ทำการ copy link นะครับ ทีนี้เราก็เอาลิงก์เนี่ย ไปให้หมู่เราดาวน์โหลดไฟล์นะครับสิส่งไปทางใดก็แล้วแต่นะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าทาง Facebook ทางอีเมลนะครับ ส่งในฝันนี่คือสิยากแน่เด้อครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิฝันตรงกันบ่ นอกจากว่าสิฝันตรงกันอีหลีนะครับ แต่ว่าก็คือสิสะกดยากอยู่ครับ address มันยาวเนาะจักมันโตอิหยังเป็นโตอิหยังแหน่นะครับ ที่ง่ายเลยก็ผ่านเนี่ยนะครับผ่าน Facebook เนี่ยละง่ายสุดแล้วนะครับ เอา ลองเบิ่งง่ายๆครับบ่ยาก ทีเนี้ยหมู่เราก็สิก๊อปเอา address ตรงเนี้ยนะครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์ที่เราสิส่งให้นะครับ โดยการเปิดหน้าเว็บเพจขึ้นมา แล้วก็ไปวางตรง address ข้างบนเนี่ยครับ เสร็จปุ๊บเห็นบ่ครับ ไอ้ตรงเขียวๆที่มีคำว่าดาวน์โหลดตรงนั้นนะครับ ที่เนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ จากหมู่ได้แล้วนะครับ หรือหมู่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ของเราได้แล้ว สิใช้โปรแกรมช่วยก็ได้นะครับ ในการดาวน์โหลดไฟล์แค่นี้เองครับ จบแล้ววิธีอัปโหลดไฟล์ขอบคุณหลายคือครับ จากออนซอนสปอนครับผมโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง